มีการค้าขายของ พี่น้องเวียดนามเด้อ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง มีขนม มีหมักแตงมีหมักไม้ มีหลาย แม่นยังนี่ปลา ก้อนกา ก้อนกา อ่า ภาษาเวียดเอิ้นว่าก้อนกา ภาษาลาวเอิ้นว่าปลา ขอทักทายสบายดีเด้อพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็ถือว่ามีเวลาโอกาสได้มา เยี่ยมยามไปเที่ยว อยู่ประเทศเวียดนามเนาะ มีการค้าขายของ พี่น้องเวียดนามเด้อ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง มีขนม มีหมักแตงมีหมักไม้ มีหลาย แม่นยังนี่ปลา ก้อนกา ก้อนกา อ่า ภาษาเวียดเอิ้นว่าก้อนกา ภาษาลาวเอิ้นว่าปลา นี่เบิ่งเอาพี่น้อง พี่น้องคนเวียดเพิ่นก็ขยันการค้าขาย นี่ทุกอย่างครบ นี่ บรรดาพี่น้องชนเผ่าอยู่เวียดนามเขาเจ้าก็หาซื้อ มีทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่มีข้าวนมนี่ นี่ ถือว่าพี่น้อง คนเวียดเพิ่นก็ถือว่าขยันหลาย นี่แหละเฮือนซาน ของประชาชนอยู่ในเวียดนาม ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เด้อพูน มีแต่พ่อค้าแม่ค้าหมดพูนเบิ่งเอาหั่น <laughs> ชัด YouTube ได้หน่อยได้ <laughs> นี่เบิ่งเอาการค้าขายเด้อพี่น้องเด้อ ขยันหลายเด้อพี่น้องเวียดนามเด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ย การดำรงชีวิตของชาวเวียดนามเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่น อยู่แถวละบ่าว ระหว่างชายแดน ลาวกับเวียดนามพี่น้อง นี่แม่นกำลังเดินทาง สิเข้าด่านพี่น้องเอ้ย นี่พังเอาพี่น้อง จักเว้าหยัง ฮู้หน่อยนึงภาษาเวียดฮู้บ่หลาย จักเพิ่นเว้าหยัง นี่เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ประชาชนเวียดนามเก่งขนาด เวลาเขาเจ้าคนเครื่อง นะ ไว้เจย เบิ่งเอาเขาเจ้าแก่เครื่องของ ครบทุกอย่าง ชิ้น ประเภทชิ้นหมูปลา นี่เบิ่งเอาพี่น้องมีชิ้นหมู รถ จักรคันหนึ่งแก่ หลายอย่าง ทุกอย่างครบหมด ผักก็มี มักเผ็ดก็มี โอ้สุดยอดเด้อ ไอเดียของชาวเวียดนามเนาะเพิ่นบ่ธรรมดาเด้ มีฮอตซิ่งพุ่น นี่เบิ่งเอาพี่น้อง นี่แหละการดำรงชีวิตมันก็บ่คือกันแตกต่างกัน